สวัสดีครับ วันนี้น้องโน่มาช่วยพ่อล้างรถนะครับ ไหนหวัดดี FC ก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย FC ก่อน เก่งจังเลย ฉีดนะลูกฉีด ล้างให้อาด พอลูกซอยกันล้างรถเด้อครับ ต้องล้างให้มันสะอาด ต้องดูแลมันเพราะว่ามันพาเข้าไปหมองหันหมองนี้ โน่ล้างเป็นบ่นั่น <laughs> ล้างเป็นไหมเนาะ โน่ล้างเป็นบ่ลูก ฮะ สีดให้อีพ่อนั่นล่ะโอ้ยเก่งเก่งเว้ย ถูด้วยสิถูนั่นน่ะล้างใส่รถโอ้โห มันเก่งเข้าวินไหมนั่น มันเก่ง <laughs> ยา ฉีดใส่รถเด้อบักหลาเด้อ เก่งเด้อเอ้ย
โอ้เปียกหมดแล้ว
อย่าฉีดใส่พ่อตีฉีดใส่รถน่ะนะเอ้ยมันไม่ได้เล่นสงกรานต์ได้ฉีดแต่มองเลยเด้อ ฉีดใส่แต่มองเก่า นั่นพี่น้อง พอลูกเขาล้างรถกันเด้อค่ะ บริการล้างรถ ล้างเองจ้ะแค่เข้ามาเสียค่าน้ำเอาซื่อๆ หยอดค่าน้ำเอา ยืนแต่มองเก่าเถอะเนาะนี่เนาะล้างเป็นบ่เนาะผู้นี่เนาะ ฮะ ฉีดใส่รถที่ละลูกอุ้ย ฉีดใส่ล้อมันฉีดใส่ล้อมัน บักหลาก็เฮ็ดเป็นนะเว้ย อ้าว มันบ่แม่นล้างรถแล้วบัดนี้ มันเล่นแล้วบัดนี้ ทำความสะอาดมันแน่จ้ะ อ้าวสีใส่หอดดากเจ้าของมา สีใส่หอนดากเจ้าของ เป็นหยัง เบิดและก็พ่อตัวกันหนูบ่ล้างเนาะ เสื้อก็กินกางเกงก็หัด นี่ละจ้าวิถีของน้องโน่น้องโน่ต้องซอยพอเด้อ ดูหน้าตาดิโอ้โหคนขยันไหนไหนยิ้มยิ้ม อย่าลืมกดไลค์ กดอะไรลูก กดแชร์ที่ช่อง ชา นี่จ้ะอันนี้เหรียญ ไปหยอดให้เพิ่นก่อน หยอด1 บาท เอ้ามากินเหรียญ อ้าวมาแล้ว ฉีดน้ำฉีดน้ำแล้วก็ค่อยไปเซ็ตเอา โอ้โห วันนี้ ฉีดใส่ตูดตัวเองทำไม ฮะ ฉีดใส่ตูดตัวเองทำไม เล่นในบัดนี้เอ้ยเปียกเบิดผู้ใดละสิอุ่มบัดนี้ ฮะ ผู้ใดละสิอุ่ม เพียเฮ็ดคือพอเพีย ฮีโน่ พูดหน่อย เออเสร็จคือพอพุ่น ฮะ เบิดละบ่ เออถูอย่างนั้นละลูกโอ้เก่งแท้ ขัดล้ออีกขัดล้ออีก เนี่ยเนาะ มาขัดล้อเนี่ยล้องามๆเนี่ย เออ เก่งแท้บอกละ เอ้าเห็นน้ำแล้วบัดนี้ สิโหดหอดแม่บัด
นี่มันฉีดล้อเลยเลย
ฉีดล้อฉีดล้อให้พ่อ
ล้างมาล้างมา
เร็ว มันคือหยุด โอ้หูจักพุตานี่หูจักหมุนพุตานี่ สีใช้หล่อให้อีพอนั่นลูก เออนั่นล่ะครับโตโน่เก่ง อ้าว ถือคอนแม่บ่ะนี่
เออกี่ล้อกี่ล้อลูกกี่ล้อ เออ นี่กี่เขานี่
ช่วยกันช่วยกัน เออเปียกเบิดนั่นละบานี่ เสือโอ้พอลูกซอยกันดีแห้งเนาะ เปียกโน่เปียกไหม
เดี๋ยวมารอหน้าเดี๋ยวเรามารอหน้าเดี๋ยวเรารอหน้าเดี๋ยวเรา
ไปร้อนนั่นเออเออเออ
กี่ล้อ ไปไป
โอ้บักหลาเก่งเถอะเว้ย สู้เลย สู้กัน สู้กันเลย
โอ้หมดแล้วเว้ย
พ่อหมดเอาไหมสู้กันเอาสู้กันกับลูกเลย อยากให้1 บาท ทุ่มเต็มที่ อ้าว
แรงแรง แรง แรง
ปิงมาฉัน สู้เขาลูกสู้เขาเอ้า กระสุนโน่ไม่แรงเลยเว้ย ไดโนเสาร์สู้กัน หมด ยอมแพ้ยอมแพ้ ยอมแพ้แล้วทุกจ้า
โอ้
อ้าว bye bye เนี่ย bye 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 FC ก่อนทุกครับด้วย อย่าลืมกด แชร์ ที่ช่อง ช้า ขอบคุณครับ ทุกครับที่ล่ะทุกครับก่อน ทุกครับ bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ